ตอนนี้แข่งหางเด็กๆอยู่สองตัวอย่างน้อยมีสองตัว ออกมาเล่นถนนแล้วเมื่อกี้เราหลอกมัน เราวิ่งรถหลอกเฉยๆ
เปล่าหรือจอดข้าง
ไปจอดข้างๆ
ไปจอดข้างตูดมันเลยติดตูดมันเลย จำรถเอาได้แล้วล่ะ โอ้ไม่ต้องวิ่ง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  โอ้วิ่งเร็วเลยเว้ย จุดเดิมจุดเดิมครับเดิมเดิมเดิมโอ้
พอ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 
ลงนี่
พอ
ช้างน้อยว่ะ
อืม
ไปเดิมนี่ วนไปหาแม่จะไม่เจอแม่เนี่ย ไม่มีอะไรเมื่อกี้ไปกลับรถเฉยๆ เจอสี่ตัวเหมือนเดิมแล้วชุดใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
อืม
เต็มเลยเดินออกมาเดินออกมา
โอ้ปล่อยเจียว
ออกมาออกมา มาออกมาเร็ว
พอพอ
มาอีกก็ได้ได้อีก
อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง พอ
ช้างน้อย
<laughs> ไปหาถ่ายคนอื่นไม่ได้มาถ่ายเราเนี่ยหรอวะ เออเพราะเรา ใกล้ชิดกันดี เนาะ ดูเจียวหน่อยสิเจียวเอาออกมายาวๆสิโอ้โหออกแค่นั้นมันจะไปเห็นอะไรล่ะ ไหนดูเจียวกันขาวเปล่า
เดี๋ยวเขากลับมาแล้วแม่เลย
เออ
ทำอะไรด้วย
หลวงปู่ขับมาเรื่อยๆเลยครับ
ให้เข้ามาในซอยต้นกระโดน
เข้ามาในซอยต้นกระโดนเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวเจอรถผมจอดอยู่
ช้างก็อยู่ที่ท้ายรถ
ตอนนี้ช้างอยู่ท้ายรถผมอยู่ครับ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งเขา
อยู่
ทางขวาครับหลวงปู่ ใช่ครับซอยต้นกระโดนเลย
ใช่ ช้างมันจะขึ้นรถอยู่แล้ว
ช้างน้อยหวยออกอะไรวะ
ช้างน้อย ช้างน้อยเก็บไปเจียวละไม่ยอมให้ดูกระเจียวเลย
หวยออกอะไรช้างน้อย
ออกก็ไม่ได้ซื้อเลยเว้ย
หวยออกแล้วป่ะเนี่ย
<laughs>
นี่ดูพ่อนี่พ่อตัวมือไกล ใกล้ชิดหน้าดูเลยช้างน้อยเนี่ยโอ้นั่งไขว่ห้างถ่าย สบายใจ พวกแกไม่ยอมไม่ถ่ายถ่ายช้างน้อยก็ได้ถ่าย ตัวเดียวก็ได้ ครับ สวัสดีครับท่าน มานี่เนาะ เดินมาอีกหน่อยดิเนี่ยเดินออกมา เล่นดินอีกแล้ว เมื่อวานเนี่ยไปไหนเมื่อวานเนี่ยไปปลูกกระดังงาเหรอ ฮะ มาหลอกพ่อปฐมว่าจะกลับอุทยานเหรอโอ้
แต่ นี่ถ้าขี่คอ เดินได้ถ้าจะเท่นะช้างน้อยนะ
ขอจับได้ไหมเนี่ย
shake hand เลยดิ shake hand กับผอปฐมเลยแล้ว
ฮะ
ช้างน้อยให้ขี่คอหน่อยสิว่า ให้ขี่เที่ยวป่าหน่อยสิว่า พงกหัวนะแต่ไม่กล้าไปหรอกนะ <laughs> เธอพงกหัวแต่ฉันไม่กล้าไปหรอกนะ ฉันเกรงใจเล็บเธอ ขาเธอมันใหญ่กว่าหัวฉันอีก นะ
มาโชว์อยู่ตัวเดียว เรียกพวกมาดิ อ่ะเล่นดินเข้าไปเข้าไป กินน้ำอะไรเช้าเนี่ยกินน้ำยังวันเนี้ย ดูตา
ไอ้สีทองไปไหนล่ะ
อ้วนลงเหมือนนี่ก็ได้อ้วน
หืม สีทองไปไหนละสีทองโอ้สีทองไปหากินอยู่ข้างในนู่น
ตาสวยไหมดูตาดิ
ทางนี้ลงทางนี้นะ
ตาใหญ่ นี่ถ้าโตมาคนงวงก็น่าจะโอเคอยู่นะ
อยู่หน้ารถกันอยู่แถวหน้ารถ
คนงวงก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ดูตาหน่อยดิโอ้แบบโอ้โหนี่ซูมคอสไปที่ตาเลยครับตอนนี้ เจ็บทุกอนูครับช้างน้อย
แต่แปลกนะพวกนี้ขนน้อย ขนไม่ดกขนไม่เยอะ
ไม่รู้เลย
เบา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 ไม่ต้องล้มต้นไม้ใส่กัน
ลงไปเลย
ขนไม่มาก
คือรถมันสูงมาได้ยินเสียงหลบแล้ว
อืม
เสียงดัง
จะ
เลี้ยงเอาเลยดีกว่าไหมช้างน้อยไปขี่คอกลับบ้านดีกว่าไหม ไปไหม ไปเลี้ยงไอ้กล้วยมีเยอะอยู่บ้านนะ
ไปอยู่ที่หม่อนไม้เลย
เนี่ยเอาไว้ที่บ้านเลยเนี่ย เอาไว้รับแขกเนี่ยฮะสายต้องไปใส่หัวหรอก
ไม่ไปเลยสายหัวนี่ไม่ไปใช่ไหม
ไปเปล่า
เอาไม่ไปไม่ไป สายหัวบอกไม่ไป
ซับงวงเล่นซิ หน้าออกมาไหมข้างหน้าไม่มาโชว์อีกเลย อะไรหักไม้ใหญ่แล้ว เอาวันนี้เอาพระเอกตัวเดียวพอช้างน้อย
ช้างน้อยอิ่มนะสิท่าฮะ อิ่มนะสิท่าถึงมายืนโชว์อยู่ตัวเดียวเนี่ย
พระเอก FC เยอะนะอย่าไปว่าเขานะ
กะว่าจะไม่ให้เจอตัวอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
มาใกล้ๆ มันใจสาวๆนะชอบสาวๆ
ชอบสาวๆ
เอ้ย
เอาไปเลย
ไม่ต้องมาจีบเขามีแฟนแล้ว ชอบหาดู เออ พี่ก็มีแฟนแล้ว
เออ
คนละรุ่นคนละรุ่น
ช้างน้อยนี่
ไม่มีขนาดเดี๋ยวเดียว
<laughs> มี
หาเลยนะแข็งแรงมาก คนละรุ่นคนละรุ่นไหนช้างน้อย
เหมือนปลายขนาดจะหักเลยนะ
มาจากทางไหน
มาจากด้านนู้นลงมาจากทางอุทยาน
โอ้จะมาจากทางนู้น ปู่มาแล้วเนี่ย
<laughs> ทำไงดีวะ เอาไงดีวะหลวงปู่มา ฮะหลวงปู่มาเอาไงเรา
ถ้ามันเดินมาอีกแสดงว่ามันจะต้องเดินมาทางนี้
เออถ้าเห็นหนูมันจะต้องเดินมา ดู
เอาไปเลยไปล่อมาเลย
เออ
ชอบชอบสาว
เออ
ช้างน้อยหลวงปู่มาแล้ว
มาแล้วเบล
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
มา
เคลียร์ดินเลย
อ้าวยังภาษาไทยกันเด้อ หลวงปู่มาแล้ว ออกมาใกล้ๆแล้ว
คุกเข่าเลยอ่ะแน่จริงคุกเข่าเลยจะเดินไปลูบหัวสักที คุกเข่าลงสิ ไอ้เบล
เออมันชอบเดินมาหาหนูจริง
มันคนขยับไงมันชอบขยับบ่อยไม่ได้
มีขนาดข้างเดียวไว้ ข้างขวาไม่มีมีข้างซ้ายข้างเดียว เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงไอ้งาเล็กเลย
โอ้แบตหมดไปก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยตายละ ช้างน้อยโชว์ครับ
ตังจับงวงนะเว้ยตังเว้ย ตัง
ให้นินเอาล่มให้หน่อยปะ กางจากตรงนู้นเลยมาไม่งั้นเดี๋ยวมันตกใจ กองเปียกเดี๋ยวช็อต โอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์
ไม่มีอะไรครับกลางร่มเฉยๆครับอย่าเพิ่ง หลวงปู่เพิ่งมาอย่าเพิ่งไปให้หลวงปู่ดูก่อน
เดี๋ยวเริ่มนะ
เจอโรคมันตกใจแล้ว
อืม
สีม่วง
ไปหยิบสีม่วงมาให้ผมมั่ง
ไปครับเดี๋ยว
<laughs>
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วช้างน้อยเอ้ย ทำไงดีวะมาอยู่ในร่มแล้ว <laughs> อยู่ในร่มแล้ว อย่าเปียกเป็นหวัดนะ